สวัสดีค่ะ วันนี้ทำซอฟคุกกี้กันนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาเนยไปละลายนะคะวันนี้เราใช้เนยเค็มนะคะ ถ้าใครใช้เนยจืดก็เพิ่มเกลือเข้าไปนะคะ เดี๋ยวละลายเนยเสร็จแล้วพักไว้ให้อุ่นนะคะ เดี๋ยวเรามาเตรียมร่อนแป้งรอไว้เลยนะคะ มีแป้งสาลีอเนกประสงค์ มีแป้งข้าวโพด ผงฟู เบกกิ้งโซดา ตัวนี้คือสเนคเกอร์นะคะ คือมันจะมีสองแบบนะคะ คือช็อกโกแลตที่จะสอดไส้ข้างในนะคะ คืออันนี้ตัวนี้นะคะ ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ เพราะว่าช็อกโกแลตที่เราผสมกับแป้งอ่ะ คือมันเยอะอยู่แล้ว คือถ้าใครชอบที่มีไส้ก็ใส่ได้เลยนะคะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่เนยเราอุ่นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะผสมน้ำตาลทั้งสองอย่างนะคะ คนให้น้ำตาลพอละลายสักนิดหนึ่งนะคะ หลังจากนั้นใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ ตามด้วยกลิ่นวานิลานะคะ ใส่1ฝาก็พอเสร็จแล้วคนให้ละลายเลยนะคะ ให้ไข่ที่แบบว่าขึ้นฟูนิดๆนะคะ ให้เขาขึ้นฟูนิดๆอ่ะ ประมาณนี้นะคะหลังจากเราผสมแป้งแล้ว เราก็จะเอาช็อกโกแลตที่เราหั่นไว้มาผสมรวมกันไว้นะคะ ผสมให้เข้ากันเลยนะคะ หลังจากนั้นเราจะปิดด้วยแรปพลาสติกนะคะ นำเข้าตู้เย็นประมาณ 20 นาทีนะคะ ครบเวลาแล้วล้างมือให้สะอาดนะคะ เช็ดมือให้แห้งนะคะ เดี๋ยวเราจะมาปั้นคุกกี้กันนะคะ ปั้นเสร็จแล้วก็แบบ ใส่ไส้ตรงกลางนะคะ ไส้นี้ใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ คือบอกไปแล้วว่าใครจะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้ เพราะว่าช็อกโกแลตของที่ผสมในแป้งอ่ะมันเยอะอยู่แล้ว เดี๋ยวปั้นเป็นก้อนเรียงใส่ถาดนะคะ เสร็จแล้วเราจะนำเข้าตู้เย็นพักไว้ในช่องฟิตนะคะ ประมาณ 30 นาทีนะ หรือใครจะนำไปอบเลยก็ได้นะคะ ไม่มีปัญหา สูตรคุกกี้นี้คือดูจาก YouTube นะคะ แล้วนำมาปรับใช้นะคะ ไม่ได้มีสูตรเป็นของตัวเองนะคะ เรียงใส่ถาดเตรียมอบเลยนะคะ ก็ห่างกันพอประมาณนะคะ เดี๋ยวเวลาเราเข้าอบแล้วเขาจะบานออกนะคะ เดี๋ยวมันจะติดกันนะคะ เดี๋ยว พักให้อุ่นๆนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูข้างในกันนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยว แบ่งครึ่งออกมาก็จะ มีเยิ้มๆเป็นช็อกโกแลตเยิ้มๆข้างในนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ คุกกี้นี้ต้องกินตอนอุ่นๆนะคะ ถึงจะอร่อย อันนี้คือมัชเมลโล่นะคะ ที่มีสีขาวๆนี้นะคะ ใส่ไป2อัน ได้11ชิ้นนะคะ เพราะว่ากินไปแล้วชิ้นหนึ่งนะ รสชาติอร่อยดีนะคะ ไม่หวานมากนะคะ ถ้าใครชอบหวานมากก็ สามารถเพิ่มน้ำตาลได้นะคะ ถ้าใครชอบก็ลองทำดูนะคะ